เดี๋ยวนักเรียนจะจะต้องทำเองเราวันนี้ให้เล่นดูเดี๋ยวต้องกลับไปสาธิตที่บ้าน น้ำมันใส่ผมคุณปู่คุณย่าอะไรอย่างเงี้ย คนแก่ๆชอบซื้อน้ำมันใส่ผมเป็นกระปุก ออกสีชมพูสีเขียว ทาแล้วหอมๆเหม็นๆนั่นแหละ เสร็จเรียบร้อยแล้วยกหลอด นะ ยกหลอดคาปิลลารีขึ้นจากน้ำหรือว่ายกทั้งหมดเลยขึ้นจากน้ำนะ แล้วใช้กระดาษ เยื่อซับอาจจะเป็นกระดาษทิชชู่ก็ได้เล็กน้อย นะนักเรียนไม่ต้องถึงขั้นออกแบบใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ซับน้ำนะไม่ต้องถึงขนาดนั้นน่ะเพื่อมิให้ฟองอากาศเกิดขึ้นแล้วก็จุ่มปลายหลอด นะฮะจุ่มปลายหลอด ลงในอ่างน้ำหรือในบีกเกอร์ที่บรรจุน้ำสีน้ำสีของเราก็ใช้พวกอะไรเอ่ยนักเรียนอาจจะออกใช้หมึกก็ได้ หมึกที่นักเรียนทำไมเอ่ยเติมใน ทราบอยู่นะไม่ได้ไม่ได้ซื้ออะไรนะไม่ได้ซื้อหมึกตลับใส่เครื่องปรินเตอร์กันหรอกซื้อหมึกขวดๆมาฉีดกันอย่างนั้นก็ทำไมใช้ได้หยดลงไปหนึ่งหยดใช้หมึกหยดลงไป หรือ จะใช้ด่างทับทิมก็ได้ สีผสมอาหารก็ได้ได้ทั้งนั้นเลยนะ อืมขมิ้นก็ได้ เอาละ ประคองไว้ก่อนเนาะ อ่านักเรียนขัน ลุกขึ้นขันตัวนี้ ขันนั้นไม่ได้ให้หัวเราะนะให้แบบว่าเออขันชะนอกเปิดอะเปิดอะ ขันนี่แปลว่าหัวเราะใช่ไหมไม่ใช่นะอันนี้ อ่า แล้วนักเรียนห้ามทำไมคะห้ามเกิดภาวะขยันมากเลยก็คือใช้กิ่งไม้ลอดวงนี้ไปแล้วก็ เป็นอันว่าเออเขาเรียกขยันไงจริงๆแล้วเขาคือเขาตรงกันข้าม เป็นคำตรงกันข้ามภาษาไทยใช่ไหมคะ อีกค่ะ อ่ะพอแล้วเดี๋ยวตายฉิบ นะอย่าเพิ่งยังยังไม่ถือว่าเสร็จแต่ตอนนี้ค้ำไว้ให้เท่านั้นล่ะก็คือคุณครูจะ ใช้ บิ๊กเกอร์ แล้วก็ น้ำ ไม่ต้องถึงขั้นใช้น้ำกลั่นแล้วน้ำในอ่างก็ทำไมใช้ได้แต่ครูไม่ใช้เพราะว่าทำไมเอ่ย เพราะว่ามัน จะทำให้ก้นบีเกอร์เปียกแล้วเลอะเทอะชั้นเรียนนะเราก็ใช้น้ำ นี้ นะ ตอนนี้ก็ทำไมคะใส่ อ่า ด่างทับทิมลงไป เพื่อให้เกิดสี ใช่ไหมคะเอาแท่งแก้วคนเข้า อ่านักเรียนคนแท่งแก้วให้เกิดสีม่วงกระจายทั่ว นะแค่นี้ก็พอแล้วสีไม่จำเป็นต้องแบบมาซะมืดเลย นะ ตอนนี้เรามีบิ๊กเกอร์บรรจุน้ำสีแล้วใช่ไหมคะ ต่อไป อันที่ห้าก็จะทำไมคะไปที่สไลด์นะ มีบิ๊กเกอร์บรรจุน้ำสีเรียบร้อยแล้วก็ทำไมคะหนีบหลอด นะ หนีบหลอด หลอดอันอันนี้ ถ้านักเรียนไม่มีหลอด การใช้หลอดเพื่อทำให้สายยางเนี่ยกระชับอยู่ตัวนะคะ นักเรียนอาจจะ ไม่ใช้หลอดนักเรียนก็ ถ้าหากว่านักเรียนได้สายยางมาใหญ่ หลอดก็ ไม่รู้จะไปหาหลอดที่ไหนใหญ่มากเลย ก็ใช้สายยาง อย่างเดียวก็ได้ หนีบหลอดนะหนีบหลอด capillary ก็คือหลอดแก้วอะหลอดแก้วนะ เออให้ติดกับกิ่งไม้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็ ติดตั้งเครื่องมือไว้ในห้องปฏิบัติการแล้วก็วัดระยะฟองอากาศ ก็คือ จะมีกลุ่มของนักเรียนบางกลุ่มที่ได้หลอดที่ได้ท่อพลาสติกเล็กไปสามารถจะเข้าแท่งแท่งแก้ว ที่มีรูอันนี้ได้แต่ว่าถ้านักเรียนได้ สายยางที่ทำไมคะใหญ่ นักเรียนก็จะไม่ผ่านมันไม่ได้นักเรียนก็ไม่ต้อง ก็ทำไมคะจบแค่นี้จบข่าวแค่นี้ทีนี้สายยางเนี่ยนักเรียนถ้ามันยาวนักเรียนก็ต้องทำไมคะ ตัดได้ เวลาตัดทุกอย่างให้ทำใน ใช่ อืมสีแดงนี่เลือดครู นี่แหละเขาว่าพี่เขา ครอบครัวที่บ้านเป็นพยาบาลเขาเลยคุ้นเคย <laughs> ทำให้คุณครูเสียวไปด้วย <laughs> อ้าว นักเรียนทำไมคะ อ่าแทงแก้วคนนิดนึง ชงโอเลี้ยงหน่อย ชงเรียบร้อยแล้วเอาใส่กระป๋องไว้เลย ใส่กระป๋องด้านหลังไว้เลยเอาละ อืมคุณครูก็ว่างั้นเลยตกใจนะเนี่ยที่จริงแล้วมันไม่ใช่เลือด มันเป็น มันเป็นอะไรเอ่ย ใช่พี่บอกสงสัยเดี๋ยวมันต้องเป็นสีม่วงแน่เลย เอาละ นักเรียนก็ทำไมคะเอายกอ่างขึ้น ทีนี้ทำไมเอ่ย มันจะสัมพันธ์กันหรือไม่นักเรียนสามารถปรับอะไรได้คะ อืม ตรงนี้ ทำไมคะ นักเรียนอาจจะ ในการในการที่นักเรียนจะ ออกแบบการทดลองเนี่ย ถ้านักเรียนมีหลอดแก้ว หุ้มขึ้นมา มันจะทำให้ทำไมคะ ต้นไม้ที่กำลังดูการคายเนี่ย คือมันได้ได้รูปทรงคือ อันนี้อาจจะไม่ขยับ ก็ไม่เกิดฟองอากาศ แต่ถามว่าถ้าไม่มีไปได้สายยางแล้วหาหลอดแก้วที่มันจะใหญ่พอจะสวมอันนี้ขึ้นมาไม่มีไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่พยายามคิดหาไอเดียคือได้คะแนนทั้งหมดแหละแต่ว่ามันได้มากได้น้อย แต่ถ้าสายตัวนี้เป็นสายน้ำเกลือคุณครูจะบอกว่าสามารถหาหลอดได้เยอะมากหลอดแก้วจะต้องสวมหุ้มขึ้นมาอีกนะเพื่อจะจับชะน็อกตัวนี้อันนี้เพื่อนจับกับอะไรเลย กิ่งไม้เลยเอาละเราก็จะได้โฟโตมิเตอร์อย่างง่าย ลำบากไหมเนี่ย ลำบากไหม ไม่ไม่ลำบากแต่ทำยากค่ะใช่ไหม ยากก็ไม่ยากเลยเอาละเดี๋ยวจับภาพใหญ่ๆผลการทดลองอันนี้เป็นชุดสาธิต ชุดสาธิต เวลาที่เหลือให้ซ้อมมือลองทำโฟโตมิเตอร์อย่างง่าย อันนี้เดี๋ยวเราจะจับเต็มเลย จากชุดนี้คุณครูถามว่าเมื่อเวลาผ่านไปนักเรียนคิดว่าจะเป็นไงเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดดิ น้ำจะเป็นสีม่วงเหรอ อ่ะเริ่มคิดแล้วเริ่มคิด หูถึงขั้นคายน้ำออกมาเป็นสีม่วงแสดงว่ามันมีการคายน้ำจนสีขาวในเนี้ยหมดเลยใช้เวลานานมากนะ ใบจะเป็นสีม่วงได้โอกาสเนี้ยเกิดได้แต่ต้องใช้เวลานานมากคุณครูบอกแล้วไงเกิดภาวะคายน้ำตรงเนี้ยเป็นเป็นไปได้แต่นานมากเหมือนเราแช่ต้นผักกระสังในน้ำสีจริงไหมคะ แต่นี้คุณครูจะให้แค่สังเกตว่าในสายยางเนี่ยน้ำมีการเปลี่ยนสีไหมเมื่อเวลาผ่านไปเธอคิดว่าเปลี่ยนไหมคะ อืมเธอคิดว่าเปลี่ยนก็คือน้ำสีไหน สีม่วงจะเริ่มขึ้นไปตาม สายยาง สีขาวหายไปไหน สีขาวหายไปไหน ถูกลำเลียงขึ้นทางใบและก็ คายออกทาง ปากใบ ใช้น้ำสีขาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆน้ำสีม่วงก็จะขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ แสดงว่าเรา เห็นแล้วพืชมีการคายน้ำโฟโตมิเตอร์อย่างง่ายอันนี้เป็นการแสดงผลยืนยันอย่างง่าย ลำบากไหม ลำบากไหมคะ คิดเองว่าจะใช้อุปกรณ์อะไร ขาตั้งเนี่ย ทำให้แข็งแรงมิฉะนั้นแล้วจะทำให้อะไรเอ่ย ล้มได้ลองออกแบบขาตั้งมาสิ นักเรียนลองออกแบบทั้งชุดเลยเนี่ยออกแบบขาตั้งแต่ไม่ต้องให้คุณพ่อถึงขั้นต่อไม้มาให้นะลองเลือกออกลองเลือกดูอุปกรณ์ที่มันเหลือใช้ นะ อาจจะเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ใช้ภายในบ้าน โคมไฟตั้งโต๊ะที่มันกระเลกระลาดเหลือแต่แกนเหลือแต่อะไรใช้ได้หมดทุกอย่างใช้ได้หมดดีไซน์ออกมาแล้วมีขาจับแขนจับมือจับ ตัวที่จับตัวนี้น่าจะใช้อะไรได้บ้าง ไม้หนีบผ้าดีมากเป็นความคิดที่ดีนักเรียนก็ประยุกต์แกนพวกนี้ใช้อะไรได้บ้าง อืม ใช้อะไรได้บ้าง นะลองคิดแล้วก็ลองทำดูอ่ะตอนนี้เวลาที่เหลือนักเรียนลองทำดู ลองเล่นดู ว่าจะทำได้ไหมอ่ะ เวลาที่เหลือทำได้เลยค่ะเชิญค่ะทุกกลุ่มเชิญค่ะ อ่าวัสลีนปิดฝาซะ